โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ เกม Among Us นะครับผมมันเข้าไม่ได้ใช่ไหมมันเป็นเพราะตรงวันเดือนปีเกิดนะครับผมนี่ผมเข้าไปดูเลย ถ้าเราดาวน์โหลดใหม่หรือว่าอะไรต่างๆนะผมถ้าเราเข้ามามันก็จะเป็น เดี๋ยวรอไปหนึ่ง นี่ผมวันเดือนปีเกิด เป็นนะผมวันเดือนปีเกิดเราจะใส่อะไรก็ได้แต่ขอย้ำว่าให้ใส่เป็นวันเดือนปีเกิดจริงประมาณนั้นก่อนนะ โอเคนะผม แล้ววิธีแก้ผมอันดับแรกกดออกมาเลย เดี๋ยวผมต้อง ขยับขยายหน้าจอไปเรื่อยนะครับผม ไปหนึ่งนะ โอเค ต่อไปเข้าไปในGoogle เอ้ยไม่ใช่ Play Store เลยครับผมแล้วเราก็พิมพ์ไปว่า Code Edit ครับผม Code Edit นี่ Code Editor เนี่ยผมติดตั้งมา ติดตั้ง เดี๋ยวผมลบให้ดูเลยกัน ติดตั้งแล้วผม ติดตั้ง รอครับผมติดตั้งให้มันติดตั้งเสร็จ แล้วก็รอต่อไป โอเคกำลังติดตั้ง วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่23นะผม ให้เราใส่วันเดือนล่าสุดนะผมโอเคเราก็เข้ามาแล้วผมเข้ามากดอนุญาตทุกอย่างมันจะมาอยู่หน้านี้นะผมให้เรากดไฟล์ครับผมรูปไฟล์เนี่ยแล้วเราก็เปิดครับผมเปิด แล้วเราก็ลากออกมาลากแล้วเราก็มาหาคำว่า Android ครับผมนี่ Android นี่นะครับกดเข้าไป แล้วก็กด Data ผมอันแรก อันนี้เราก็หาตัว Among Us นะผม มันจะเป็น นี่ผมตัวนี้ นี่นะผมเลื่อนลงมาเกือบสุดนะผมมันจะเป็นตัว I ครับผมข้างเห็นเลยอันแรกอันนี้กดไฟล์ครับผมแล้วเราก็กดมา Play อันนี้ให้เราแก้นะผมแก้ ตรงนี้นะผมตรงนี้ให้เราใส่เห็นไหมอันนี้คือเป็นวันเดือนปีเกิดผมนะตรงนี้อันนี้ให้เราใส่ วันนี้วันที่23นะผมให้เราใส่23ทับ เดือน03ทับพศผม2021ครับผมแล้วเราให้เรากดเซฟครับผมเซฟขวามือล่างกดเซฟ โอเคบันทึกเสร็จสิ้นนะครับเราให้เรา กากบาทเกม Among Us ไปเลยครับผม แล้วให้เราเข้าเกมใหม่ โอเค เข้าเกมใหม่ ได้ไหม ค้างนิดนึงนะผมค้างนิดนึง ไม่ค้างหรอกเกม มันช้าผมมันช้าโอเคอันนี้คือเราได้เสร็จสิ้นทุกอย่างนะผมประมาณนี้นะผมใครที่ทำไม่ได้นะครับผมก็ ถ้าเราก่อนที่เราจะไปแก้ให้เรากดออกครับผม แล้วเรากดล้างเกมนี้ก่อน ลากเกมนี้ทิ้งแล้วผม แล้วให้เราไปเขียนตามที่ผมบอกนะผมก็คลิปนี้มีประมาณเท่านี้นะผม ใครชอบกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมไปละ ถ้ามีอะไรอีกเดี๋ยวผมจะมาทำอีกนะผม สอนอีกนะผม บ๊ายบายครับผม